ผมชื่อธวัชชัยขำมีนะครับผม ทำงานอยู่ที่บริษัท Apex Circuit Thailand จำกัดครับ คือหนึ่งเลยคือ ใกล้สถานที่ทำงานนะครับผมสองเรื่องของราคาที่สามารถจับต้องได้นะครับ คือทั้งรายวันรายเดือนคือราคาผ่อน ไม่ต่างกับราคาที่เช่าห้องพักนะครับเราก็เลยตัดสินใจที่จะมาดูโครงการนี้แล้วก็ตัดสินใจซื้อนะครับ อย่างที่บอกเลยคือ ซี เค วิว หก คืออยู่หลังนิคม ซึ่งใกล้สถานที่ทำงานนะครับ ก็เลยตัดสินใจที่จะเลือกโครงการนี้นะครับ ขั้นตอนการยื่นกู้อันนี้คือ ไม่ยากบอกตรงไม่ยากเลยนะครับสำหรับคนที่ตัดสินใจที่จะซื้อบ้าน เป็นการที่ยื่นกู้ง่ายมาก ทั้งเซลล์ทั้งธนาคารคือเราเป็นคนแค่ส่งเอกสารแล้วก็เซลล์จัดการให้เราเรียบร้อยนะครับไม่ไม่ยากนะครับ การดูแลของเซลล์นะครับผมคือบริการทุกอย่างที่เราต้องการ ทั้งธนาคารต้องการเอกสารเพิ่ม หรือการแนะนำโครงการเซลล์แนะนำดีมาก อันนี้บอกตรงๆ คือเซลล์แนะนำดีมากเอ่อความประทับใจในโครงการก็คือคือ มันเหมาะมันเหมาะกับคนที่บอกว่าอยากมีบ้าน และสถานที่แบบนี้ใกล้ๆนะครับ เราสามารถที่จะซื้อได้แบบนี้เลย ฝากถึงคนที่อยากมีบ้านนะครับผมคือจริงๆการมีบ้านบอกว่าราคาเท่านี้ กับการผ่อนบ้าน ไม่ต่างกัน เพราะฉะนั้นอยากให้ทุกคนที่บอกว่าอยากมีบ้านเป็นของตัวเองสักหลังหนึ่งให้มาตัดสินใจดูโครงการที่ ซี เค วิว หก นะครับผมราคาล้านกว่าบาท ซึ่งบอกว่าทุกคนสามารถเป็นเจ้าของได้ในบ้านหลังหนึ่งหลังที่ทุกคนอยากมี มันไม่ยากอย่างที่ทุกคนคิด การมีบ้านหนึ่งหลังไม่ยากเลยสำหรับ ซี เค วิว หก อยากมีบ้านเลือก ซี เค วิว เท่านั้นครับ